สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักนะคะ ของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะลูกแก้วของอัมฟิริตีเกิดขึ้นค่ะ ชาวราศีกุมค่อนข้างโชคดีนิดนึงในแง่ของการงานนะคะ มีผู้ใหญ่เพศหญิงคอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลา ได้ไพ่สามไม้เท้าด้วยนะคะ ถ้ามองหาช่องทางอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะส่งผลดีค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อยอดการร่วมมือการ เข้าหุ้นลงทุนร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงจะเป็นคนส่งเสริมและผลักดันให้เพศหญิงที่ผิวขาวรูปร่างอวบๆนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้การงานของคุณเนี่ยนะคะ ต่อยอดเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายหรือการเปลี่ยนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่ดีกว่าเก่าอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานชาวราศีกุมเนี่ยจัดได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะ การเงินก็ยังพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันได้ ถึงแม้ว่า ดูแล้วมันเหมือนกับจะได้เงินแบบจำกัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเดือนที่คุณเนี่ยไม่มีภาวะอะไรที่มันมาวุ่นวายมาตัดรอนในเรื่องของการเงิน ก็จะทำให้สภาพการเงินเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่อย่าลืมถ้าเกิดว่าคุณติดขัดปัญหายังไง ก็ยังมีผู้ใหญ่คอยให้การผลักดันหรือว่าอบอุ้มคุณอยู่เบื้องหลัง ก็ถือได้ว่าการเงินชาวราศีกุมไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะ เขาบอกว่านะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การงานดีการเงินเด่นแล้วความรักอาจจะมีปัญหา มีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะ คุณก็อย่าพยายามเอาแต่อารมณ์ตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ก็ต้องอารุ่มอร่วยกันบ้างนะคะ เพราะว่าคุณจะอยู่ในเรื่องของการที่พูดจาไม่เข้าหูซึ่งกันและกันนะคะ มีเหตุกระเง้ากระงอดกันทำให้เกิดปากเสียงกันได้ง่าย หรือเป็นลักษณะเหมือนกับคู่รักคุณชวนทะเลาะอยู่ตลอดเวลา คุณก็ต้องพยายามสงบปากสงบคำนิดนึงนะคะ อย่าพยายามหาเรื่อง เดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องบานปลายจากเล็กก้ากลายกลายเป็นชนวนก่อให้เกิดเรื่องใหญ่ตามมา เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะ การงานเด่นนะคะ การเงินดีนะคะ แต่ความรักอาจจะมีปัญหาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ